สู่บทแห่งการปรับปรุงบ้านกับ Ooblets โอเคครับ ในที่สุดผมก็สามารถทำภารกิจนี้ได้แล้วครับ นี่ไง ไอตัวนี้ขาดอยู่สองนะ แล้วก็ข้างนอกไดอารี่แท้ของเราที่ค้างเอาไว้จาก part แรกเลยครับ ผมสามารถทำได้แล้วนะ เพราะตอนนี้ของเราครบแล้วครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีเมลใหม่มาอีกแล้ว คือ mayor เขาให้ของผมมาด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูครับ เนี่ยมีตัวนี้มาสองอันอย่างแจ่มเลย เขาให้มาฟรีๆเลยไง ถ้าเราผ่านภารกิจของเขาอ่ะ เราก็จะสามารถลงไอ้ตัวนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย แต่ตรงนี้ลงไม่ได้เหรอ แล้วก็ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เราสามารถจัดการได้ครับ เอาไว้ปลูกผักใหญ่ เพราะตอนนี้ผมมีเมล็ดพิเศษมาหนึ่งอันเห็นว่า อย่างแจม โอเคเดี๋ยวนะ ผมจะลองลงไอ้ตัวนี้ดูว่าได้หรือเปล่าอ่ะ เอาแทนไอ้ตัวนี้ละกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้แทนเปลือกหอย อ่ะฮะ ตอนนี้หนูอามานี่ของผมอะครับ มีเงิน สี่สิบสี่ แล้วนะ แจ่มเลยเนาะ ผมขายตัวนี้แหละครับ เนี่ย ไอตัวนี้มันขายได้แพงไง ผมก็เลยขายทิ้งไปหมดเลย เหลือเก็บไว้อันนึง เอาไว้ผ่านภารกิจนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวนะ ผมลองลงตัวนี้ก่อน ว่ามันสามารถลงได้หรือเปล่าอะนี่ไง เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยนาย อ๋อ ลงได้แค่เขตนี้เท่านั้นครับ ข้างบนลงไม่ได้ใช่ไหม โอเค ไว้ตรงนี้แล้วกัน เพื่อความแจ่ม ชึบ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ปลูกผักของเรา นี่ อ๋อ เป็นอันเล็กๆเนาะ ไอ้ตรงนี้จะไม่มีหญ้าแซมขึ้นมาใช่ไหม ถ้าเราลงไว้อะ โอเค ลงตรงนี้แล้วกันครับ เอาสักประมาณสี่อันก่อน เอานาย มาขึ้นอะไรตรงนี้เนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย จัดการตรงนี้ก่อนนะ มาโตอะไรแถบนี้ ไอ้นี่ ฮะ แหก ทุบทิ้งให้หมด โอเค ไม้อะขายได้เงินนะครับ ได้เยอะด้วย ทำเป็นเล่นไป ผมขายไม้จนเขามีเงินเลยอะ อ่ะฮะ มันเป็นกระดานไม้เฉยๆเหรอ เอาไว้ปรับปรุงพื้นที่เราใช่ไหมเนี่ย หรือว่าสามารถปลูกผักได้ โอเค ลงประมาณนี้ละกันครับ อ่ะฮะ ลองดูว่าเราปลูกผักได้หรือเปล่านะ ผมไม่มีเมล็ดพันธุ์มาลองดูอะ ก็เลยไม่สามารถลองดูได้ไง โอเค จัดการตรงนี้ก่อน ชึบ อ่ะฮะ พังทิ้งไป คือตอนเนี้ยผมขาดแค่การเข้าเมืองแหละครับ แล้วก็ไปหาไอ้พวกเนี้ยเนี่ย อันนี้มันยังไม่โตไง ถ้าผมหาไอ้ตรงเนี้ยไม่เจออ่ะ ผมก็ต้องไปเข้าเมืองครับ เพื่อจะไปหาไอ้ตัวนี้นี่ไงโค้ดพวกเนี้ย เพื่อจะมาทำบ้านเรานั่นเอง เพราะผมขาดแค่หนึ่งอันใช่ไหม สองอันเหรอ โอเค งั้นเราเข้าเมืองกันก่อนดีกว่าครับ ไดอารี่ท้ายทำอะไรบ้างเนี่ย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ทำไอ้นี่ครับ อาหาร แต่นี้ผมยังทำไม่ได้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้เก็บผักทั้งหมด ยี่สิบ อัน โอเค เข้าเมืองก่อนนะ ไม่รู้ไอ้พวกผักไอ้พวกนั้นมันโตกันหรือยังนะ เฮ้ย ภารกิจใหม่มาแล้ว เออ ผมลืมบอกไปครับ ตอนนี้เขาเลเวลสองแล้วนะ คือถ้าเรายิ่งเลเวลเยอะอย่างเงี้ย เราก็จะมีของมากขึ้นไง พวกภารกิจรายวันอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น ภารกิจตัวเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาทำ part หน้าแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราเก็บผักก่อน ไม่มีเลยนาย ดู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 พวกนี้ตามกันใหญ่ เฮ้ นี่ไงมีโตมาหนึ่งอัน เก็บมาก่อนเชฟ แล้วก็เอาอันนั้นไปใส่นี่ก่อนครับ เอามาทำที่ตกปลากันเหยื่อเหยื่อ ใส่ไว้ให้หมดเพื่อความแจ่ม อ่ะฮะ สวยงาม ดู ผมไปหาของป่าก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้เผื่อได้ของดีไง เมเยอร์ทักทายทุกวัน เมเยอร์เขาไม่เหนื่อยเหรอเนาะ ดิ้นทุกวันเลยหนูอะแล้วก็ภารกิจตรงนี้เราผ่านแล้วครับ นี่ ผมเก็บไว้เรียบร้อยหนึ่งอัน ส่งไปเลย เย่
Ren.
เฮ้ มาแล้วครับ เขาจะให้อะไรเรารอดู ดูคนนี้น่ารักดีเนาะ ชอบทรงผมเขาอะ สวยงาม เด้อ มาดิ้นอีกแล้วเมเยอร์เรา เมเยอร์นี่ฟรีสุดๆแต่ละหนูอะโอเค เรียบร้อยครับ ภารกิจก็ผ่าน ไม่ได้ของอะไรเลยเหรอ อย่างเซ็งเลยนาย ภารกิจพวกนี้เริ่มมาแล้วเห็นปะ เริ่มเยอะแล้วครับ ทำไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวภารกิจรอบใหม่ๆอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกัน เพราะว่ามันมีของใหม่มาเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมพาไปดู ลืมพาไปดูเลยนะ มันเป็นบอลลูนเห็นปะ hot balloon ผมไม่รู้ว่าต้องรอเขาอัปเกรดหรือเปล่านะ เราจะขึ้นบอลลูนได้ทำนองเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าเราต้อง level up อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องรอก่อนนะ โอเค หาของก่อนตอนนี้ ขายไอ้นั่นอยู่สองอันเนี่ยนาย ไอ้โค้ดอะอย่างเซ็ง ผมต้องใช้นั่นแล้วมั้ง ที่ผมได้มา ไอ้ถุง speed อะที่เราสามารถทำให้ต้นไม้มันโตไวขึ้นนะครับ เราจะได้ผ่านภารกิจแล้วก็ซ่อมบ้านกันเนาะ โอเค เจอเห็ดตัวนี้เก็บมาก่อน ไอ้ตัวนี้เอาไว้ทำอาหารได้นั่นเองครับ แล้วดูพวกนาย ตามกันเป็นขบวนเลยเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย ไอ้ตัวนี้ปลูกได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู part หลังๆนะ เพราะตอนนี้ผมอยากเก็บเงินก่อนไง อยากมีเสื้อผ้าใหม่ใส่ไม่ใช่อะไร เขายังใส่เสื้อเก่าเลยครับ สงสารเขาอะ ให้เขาน่ารักหน่อยเนาะ น่าจะแจ่ม พวกนาย เราจะเก็บของเนี่ย เอาเห็ดมาให้เรา เดี๋ยวนี้ ไอ้นี่ เดี๋ยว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 ตามเป็นขบวนเลยอะถ้ามันขึ้นหัวใจอย่างนั้นก็คือเราสามารถแดนสู้ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเราจะจับเขามาเลี้ยงได้เลยนะ ไม่ใช่ เราต้องสู้กับเขาก่อนรอบหนึ่ง เราถึงจะสามารถเอาเมล็ดพันธุ์ของเขาอะมาใช้งานได้ไง ถ้าเราปลูกเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะโตเป็นสัตว์พวกเนี้ย ผมจะเก็บให้หมดแหละครับ achievement ทุกอย่างนะ ฮะ ไม่ไปไหนเหรอหนูอะโอเค เติมให้เต็ม แจ่มแจ่ม ผมไม่ใช้แต่อันนี้แหละ เพราะว่าของพวกนี้เราต้องใช้งานไง เก็บเก็บไว้ก่อน แล้วก็ไปดูของข้างในเราดีกว่า ผมผ่านหลายอย่างแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดู ไหนอะไม่เห็นมีของในนี้เลย นาย เราได้นั่นมาไม่ใช่เหรอ ทำไมเราไม่สามารถลงได้อะ นี่ไง อันนี้มันจะเป็นพวกนั่นเราอะครับ Ooblets อะ มันไม่ใช่ของที่เราต้องไอ้นั่นนะ ปลดล็อกอะ นี่ไงภารกิจใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาอีกประมาณสามอย่าง คือที่ล็อกๆอยู่เนี่ยไอ้พวกนี้ครับ เราต้องเลเวลถึงก่อน เราถึงจะปลดล็อกภารกิจพวกนี้ได้นะ ตอนนี้ก็ต้องเก็บเลเวลไปก่อนละกัน ไม่มีอะไรปลดล็อกเลย จะเข้ามาดูไอ้พวกนี้ไม่มีเลยเนาะ โอเค ไปขายของกันดีกว่าตอนนี้ เดี๋ยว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  โบกไม้โบกมือทักทายตลอดหนูอะเฮ้ ผมจะเลี้ยงตัวนี้ให้ได้เลยเนาะ น่ารักดีอะดูเขาเขาดิ อย่างเท่ แล้วก็ภารกิจนี้เดี๋ยวค่อยทำครับ ขอขายของก่อนวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปไอ้นี่กันครับ กลับไปเอาเมล็ดพันธุ์เจริญเติบโตที่บ้านกันนะ เนี่ยไม้อะเห็นปะ ไม้ขายได้โคตรแพง ขายได้สามอะต่ออัน แล้วก็เห็ดอันนี้สิบสองครับ แต่เห็ดไออันแรกอะผมจะเอาไว้ทำอาหารนะ โอเค ขายสักสิบละกัน เพื่อความแจ่ม สวย เงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยหนูอะเจ็ดสิบสี่แล้ว เงินเยอะแล้วนะ ซื้ออะไรกลับบ้านดีไหมเดี๋ยวนะ อันนี้คือไอ้นี่ ผมปลูกไปแล้ว นี่ไงโค้ดอะแพงโคตรเนาะ อย่างเศร้าอะแต่มันน่าจะขายได้แพงเนาะ โอเค ซื้อสักสองแล้วกัน เพื่อความแจ่ม ฮะ เงินหมดเลย สุดเซ็ง เพิ่งจะเก็บเงินมา โอเค เราไปนี่กันดีกว่าครับ ตกปลาสักรอบหนึ่งก่อนกลับบ้านกัน มันไม่มีผลไม้อะไรโตในป่าเลยเห็นปะ เขาโตเป็นฤดูกาลเหรอ หรือว่ายังไง อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องรอสักสองวันน่ะ ค่อยมาเก็บไง โอเค เบ็ดได้แล้ว ตกปลาได้สองรอบใช่ไหม อ่ะฮะ เอาเบ็ดมานาย เราจะไปตกปลากัน ดู คุณยาย ยืนมองเราอยู่เนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ย คนใหม่อ่ะคนเนี้ย นาย ทำไมใส่ชุดเห็ดอย่างนั้นน่ะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงเขาเป็นเห็ดเนาะ เขาก็เลยใส่ชุดนั้นไง จัดไป ชึบ ขอไอ้ที่มันเร่ง speed อะเร่งเติบโตเมล็ดพันธุ์อะจะดีมากเลย เพราะผมขาดนะอยู่สองไง ดู ได้ไม้มาหนูอะดูทำหน้าดิ อย่างเซ็งเลยอะโอเค again ผมเหลืออันหนึ่งครับที่สามารถตบได้นะ มันใช้เหยื่ออันหนึ่งเลยเนาะในการตกปลาเฮ้ยถุงมาแล้ว อีกแล้วเอ็กต้าซอยแก ใช่เรื่องไหมเนี่ยนาย ไอ้ speed ผมไม่ได้เลยอะสุดเซ็ง โอเคงั้นกลับบ้านก่อนครับไปดูว่าถุง speed เรามีเท่าไหร่นะ ที่สามารถใช้เฮ้ นาย ทักทายได้ตลอดเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย โอเคกลับบ้านก่อนตอนนี้ อ่ะฮะถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวดูก่อนนะ ไอ้ตรงนี้ที่ผมต้องจัดการนี่ไง มีทั้งหมดสามเมล็ดครับแล้วก็ผมไปซื้อใหม่มาอีกสามเมล็ดเดี๋ยวนะ ขอจัดการตรงนี้ก่อน แล้วก็รดน้ำต้นไม้เขาแห้งหมดแล้วเนี่ยพวกนายอะ ที่จริงผมต้องปลูกสามนะ ถ้าปลูกมากกว่านี้มันต้องรดยาวๆเลยครับเห็นปะ เราจะไม่สามารถรดทีเดียวได้เต็มไง ปลูกสามช่องก็พอกำลังดีอะ และไอ้พวกนี้นาย ฮะแหก แงก โอเครดน้ำ เอ้าน้ำหมดด้วย เซ็งเติมน้ำก่อน เชฟ คือถ้าเราไม่อยากจะรอไอ้พวกต้นไม้พวกเนี้ยมันจะมีนั่นแหละครับไอ้ตัวเร่งโตอะเร่งเติบโตที่ผมได้มา แต่ผมน่าจะเก็บไว้ในคลังนะเดี๋ยวพาไปดู ไอ้พวกนี้ก็ใกล้โตแล้วเนาะ แต่ไม่ได้ใช้งานอะไรเลยครับพวกเนี้ย ผมเอาไว้ขายอย่างเดียวเลยนะ โอเคแห้งหมดเลยพวกนายอะ ฝนไม่ตกเลยเนาะวันนี้สุดเซ็งเลย เฟอร์นิเจอร์ก็ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย เงินหมดแล้วเนี่ยโอเคปลูกไอ้ตรงนั้นก่อนครับ ที่เราซื้อเมล็ดมาทั้งหมดกี่อันวะ ดูก่อน สองอันนี่ไงแล้วก็เมล็ดตัวนี้เมล็ดพิเศษ หนึ่งอันลองดู ชึบ อันนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย ดูว่าเราปลูกนี้ได้หรือเปล่านะ ชึบ ไม่ได้ มันเป็นเหมือนกับแผ่นไม้เฉยๆครับโอเค อย่างเศร้าใจเลยทีเดียว ผมนึกว่าเอาไว้ปลูกไงไม่ใช่นี่หว่าเนาะแล้วก็อันนี้สองเม็ด เอาให้เต็มไป สวยงาม รดน้ำต้นไม้หน่อย ไอตัวเนี้ยน่าจะเอาไว้ใส่ energy นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวลองใช้งานดูแล้วกันเอ้าน้ำหมดหนูอ่ะ เซ็งสุดใจ รดน้ำก่อนอ๋อมันจะเดินไวขึ้นเหรอ เนี่ย นี่ไงเราจะวิ่งไวขึ้นถ้าเราอยู่บนต้นไม้ <laughs> น่ารักดี เราต้องทำเป็นทางวิ่งครับเข้าใจแล้วโอเค ผมก็ดันไปลงตรงนู้นเนาะ ก็คือถ้าเราจะทำไม้แบบนั้นน่ะเราก็ทำแบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็ลงตรงนี้ เห็นป่ะ ทำให้เราวิ่งไวขึ้นนั่นเองโอเค แจ่มๆเลยครับแล้วก็ลงไว้แบบนี้ก็ได้ตามทางที่เราต้องเดินบ่อยๆอย่างนี้ไงหมดแล้ว เศร้าใจ อันนี้ออกได้ไหมเนี่ยโอเคแจ่มเลยเอาออกได้ ผมจะได้เอาไปตรงแปลงเราครับไม่ใช่อะไรเพราะเราใช้งานตรงนี้ได้บ่อยมากกว่าข้างบนตรงนู้นไง ตรงนู้นไม่ได้ค่อยได้วิ่งหรอก แต่พวกนี้มันสามารถคราฟได้นะครับ โอเคพอดีเด๊ะเลย ว่าจะไป craft ให้ดูไหมครับและนี่ไงเห็นปะเขาจะวิ่งไวขึ้น <laughs> วิ่งหน้าตั้งเลยหนูอะโอเคลองดูสิใช้งานไงวะเนี่ย อ๋อใช้กับสัตว์เลี้ยงเราเหรอ ใช้ฟิวชั่นใช่ไหมเนี่ยนายอะ เราต้องมีไอ้นี่ด้วยครับวัตถุดิบในการไอ้นั่นเขานะ input อะ นี่ไงเรามีหนึ่งอัน ถ้าเราใส่ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะชึบ อ๋อเป็นแป้ง ก็คือให้สัตว์เลี้ยงของเราอะช่วยครับ ช่วยหมักไอ้ตรงนี้ให้เป็นแป้งทำนองนี้ไง โอเคเข้าใจแล้ว นี่ไงเขาก็จะทำให้เราทำนองเนี้ย ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่ตัวเดียวเองนะเพื่อนเราอะ เขาหายไปแล้วครับเขาไปทำไอ้ตรงนี้ให้เราไงปุ๋ยปุ๋ย โอเคแล้วก็ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเข้าดูในบ้านก่อน เฮ้ นายสู้ๆ ของ speed ของเรา ยังอยู่ไหมนี่ไงมีแปดอันแน่แจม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  แล้วก็อันนี้เก็บไปครับไม่ได้ใช้ ส่วนอาหารเดี๋ยวพาไปดูก่อนชึบ เอ้าผมดันหมักไอ้ตัวนั้นไปเป็นปุ๋ยแล้วอ่ะ <laughs> โคตรเซ็ง ว่าจะทำอาหารให้ดูอดทำเลย วันนี้เราทำไปตรงนี้ก่อนดีกว่าครับบ้านของเราเนี่ยจะได้ผ่านภารกิจไม่ใช่อะไรโอเค ลองใช้สารเร่งไปดูดิ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใช้สักสองอันเนาะ โอ้โหอย่างนี้เลยอ๋อโตอย่างนี้เลยบึกขึ้นมาเลย ดูดิ กลายเป็นต้นไม้เลยอะอย่างแจ่ม โอเคอันหนึ่งชึบ สวยงามเสร็จเรียบร้อยเก็บได้แล้ว เฮ้ยไอ้ใกล้เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ นี่ไงเขาทำงานอยู่นี่ไงข้างบนโอเค สวยงามมากแตงเลยนายได้มาแล้ว แล้วก็เก็บสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยครับ เขาจะได้วิ่งตามเราไง แล้วก็ไอ้พวกนี้เก็บได้แล้วอ่ะฮะ โอ้โหมันหายไปทั้งต้นเลยว่ะ ผมนึกว่ามันจะหายไปแค่เมล็ดนะไม่ใช่นี่หว่าดูดิหายทั้งต้นเลยอะ อันนี้รอเก็บได้ครับแล้วก็ตรงนี้การปรับปรุงบ้านของเรา จัดไป เชฟ ได้แล้วอ่ะฮะ แค่นี้เหรอ บ้านเราไม่มีเหมือนกับน้ำหยดลงมาแค่นั้นเหรอเอามาละนี่ไงนี่ไงนี่ไง เมเยอร์เมเยอร์ เมเยอร์หัวชมพูของเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำมันเฉียงเมเยอร์ เมเยอร์น่ารักเนาะเมเยอร์เมืองเนี้ยเฮ้ สวยงามผ่านภารกิจครับเดี๋ยว เมเยอร์มาดิ้นอีกแล้ว โอเค แล้วก็การปรับปรุงมีอะไรมั่งในบ้านขอไปดูก่อนนะ ไม่มีอะไรเลย เหมือนเดิมเลยอะ สุดเซ็ง โอเค แต่บ้านมันดูสวยขึ้นป่ะ ตอนแรกมันมีเหมือนกับน้ำหยดลงมาใช่ไหม ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับ แล้วก็ผ่านภารกิจเรียบร้อย โอเค ผมอยากไปซื้อของเพิ่มมากเลยอะ แต่เงินหมดแล้วไง โอเค ขอเก็บไอ้พวกนี้ละกันเนี่ย ไอ้พวกไม้ไปขาย ก่อนตอนนี้นะ เพราะว่าเงินเกลี้ยงเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ตรงนั้นครับ ไอ้ที่ทำพวกนี้เราสามารถทำได้นะ ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าไหม น่าจะแจ่มเนาะ ร้านขายดอกไม้ ขายไม้ก่อนตอนนี้ คุณป้ามิตรขอขายของหน่อย ไอเนี้ยขายแพงอะ่ะ แต่มันใช้ทำอาหารไง แล้วก็นี้ขายได้สิบครับ โอเคขายไปเลย จึ๊บ เดี๋ยวค่อยปลูกเพิ่ม ไม้ขายสักสิบเอ็ดละกันเพื่อความแจ่ม แล้วก็อันนี้ขายสักสอง เฮ้ย เอาขายผิดขายสี่เลยเหรอ นาย ไม่เป็นไรครับ มีเงินร้อยหนึ่งแล้วเหรอ สุดยอดมาก เฮ้ย อะไรหล่นที่พื้น เก็บก่อน แจ่ม แล้วก็ซื้อตรงนั้นเพิ่มครับ ตัวนี้นี่ไง แต่มันแพงมากเนาะ มันต้องสามสิบสองแน่ต่ออันนะ ไม่ซื้อดีกว่า เปลืองเงินนาย ไปดูเฟอร์นิเจอร์กันก่อนดีกว่า ว่ามันมีอะไรน่าสนใจมั่ง น่าจะแจ่มเลยทีเดียว เสื้อก็ไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยเนาะ ว่าจะซื้อเสื้อเพิ่มตอนแรกไง มาแล้วเด้อ ยืนดิ้นอยู่เนี่ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยครับที่ผมบอกเห็นป่ะ เราสามารถเอาไม้มาแปรรูปได้นี่ไง แล้วก็ตัวนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นฟาร์มเหรอ อ๋อก็ใช้ไม่เยอะเนาะ มันใช้ไอ้โค้ดสามอันครับ แล้วก็แร่ไอ้ตัวนั้นไงหนึ่งอัน ผมเก็บไว้หมดแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันไอ้พวกเนี้ย ชึบ โอเค ขอดูเฟอร์นิเจอร์หน่อยเนี่ย แล้วก็บ้านครับ สามพันสูงสุด โอเค ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ฮะ ทำเสียงป้า ใช่เรื่องไหมเนี่ย อ๋อ นี่วอลเปเปอร์ใหม่เหรอ เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ห้าสิบเนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ แปดสิบ โอ้โห โคตรแพงนาย มีเก้าอี้เนี่ยที่น่าสน แล้วก็พวกต้นไม้ดอกไม้ซื้อไม่ได้ อ๋อ นี่เป็นฟลอร์เป็นพื้นครับ ห้าสิบ โอเค ลองซื้อดูครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะ ฮะ แจ่ม เงินหมดแล้วไปแล้ว ทำภารกิจแหละ ผมว่าน่าจะดีสุดเนาะ เพราะภารกิจมันทำให้เราได้ของใหม่ๆด้วยไง mayor เขาจะให้ของเราตลอดครับ อันนี้โคตรดี รอของจาก mayor เนี่ยแหละครับ น่าจะดีสุดแล้ว โอเคเดี๋ยวนะ ผมได้อะไรมาเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม ต้องเข้าไปทำในบ้านใช่ไหมเนี่ย หรือเขามาปรับปรุงให้เราเลยเหรอ นี่ไงไม่มีของครับ โอเค ลองไปดูในบ้านก่อน มันเปลี่ยนเป้าเนี่ย ผมก็ลืมดูเลย edit decor โอเค ลองดูสิ เนี่ยครับ เราสามารถ edit ได้แล้วคราวนี้ แต่มันไม่มีของหรือเปล่า สามารถ move ได้ เอ้า โอเค move ไอ้พวกนี้ได้ครับ นี่ไง มันหมุนไม่ได้เหรอ ชึบ หมุนไม่ได้ครับ ได้แต่เพสใหม่เท่านั้นเอง แล้วก็เตียง ผมก็ลืมไปว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า พื้นน่ะ ซื้อมาต้องห้าสิบนาย ฮะ น่าจะเปลี่ยนไปแหละเนาะ เพราะว่าของในไอเทมตัวเขาอ่ะ มันไม่มีไง แล้วก็ตรงนี้ไม่ผ่านด้วยครับเฟอร์นิเจอร์ เห็นปะ เราต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เลยครับ ถึงผ่าน สุดเซ็ง ดันซื้อสีพื้นไวนาย สุดเศร้าใจเลย โอเค นี่โตยัง ศูนย์จุดสองห้า ผมรอเก็บอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องการในพวกนี้หรอก โอเคเดี๋ยวนะ ไปดูเฟอร์นิเจอร์อีกรอบดีกว่า เงินก็ไม่ค่อยมี ก็ต้องมาซื้อ daily task รายวันเนี่ย เพื่อเอาเลเวลไง พวกนาย ตามเราไม่เลิกเลยนะพวกหนูอะเฟอร์นิเจอร์แปดสิบใช่ไหม ซื้อไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย สุดเซ็ง ขายของได้ไหม คุยได้อย่างเดียวครับ ฮะ อ๋อ มันมีค่าตรงนี้ด้วยเหรอ ค่า friendship นี่ไง ถ้าเรารู้จักเขามากขึ้นน่ะ น่าจะได้ส่วนลดราคานะ เฮ้ย อ๋อ มีกล่อง treasure ด้วยว่าไว้เก็บของ โอเค ผมอยากได้ไฟมากกว่า เพราะตอนนี้ที่บ้านเราอ่ะมืดตึบเลยทีเดียวเชียร์ ถ้ามีไฟอ่ะน่าจะแจ่มนะ เฮ้ยกลางคืนอ่ะ เมืองสวยเนาะ ถ้าเป็นเล่น ขายของก่อนแล้วกันครับตอนนี้ ป้ามีดมาสองรอบแล้ว ไม่มีอะไรแพงๆเลย สุดเซ็ง มีไม้นี่แหละที่แพงสุด <laughs> ขายสักสิบเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยหาเพิ่ม โอเค ได้แปดสิบเอ็ด แจ่มเลย เก็บเงินไว้ก่อนก็ได้เนาะ ยังไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับตอนนี้ โอเค กลับบ้านแล้ว เราก็อัปเกรดบ้านของเราเรียบร้อยครับตอนนี้ เดี๋ยว part หน้าเรามาทำอันนี้กันดีกว่าเนาะเนี่ย ไอตัวเนี้ย ลุงเขาจะได้ตื่นไง ผมอยากรู้ว่าลุงเขาจะทำหน้าที่อะไรไง part หน้าเรามาทำกันครับ ตอนนี้ก็ขอเก็บของไปก่อน น่าจะดีสุด โอเค โตแล้ว เก็บผักกันดีกว่า อ่ะฮะ พร้อมทำอาหารในบ้านใช่ไหมหนูอะ น่าจะทำได้แล้วครับ ชึบ สวยงาม นี่ไง ทำอันนี้ได้สองอัน อันนี้ผมหาไม่เจออะฟุตโทส ไม่รู้เอามาจากไหนนะ แต่ตรงเนี้ยเราครบแล้วครับ ทำเลยอ่ะฮะ สองอัน ดูทำหน้าทำตาหนูอะ เฮ้น่ารักดี เราก็สามารถกินในพวกนี้ได้ครับ นี่ มันจะเพิ่ม energy สามสิบ เลยนะโอ้โหโคตรเยอะ ไอพวกผลไม้เนี่ยเพิ่มแค่สี่เองอะอย่างน้อย อันนี้เพิ่ม สามสิบ ถ้าเราเหนื่อยอย่างเงี้ย เราก็กินในพวกนั้นแหละได้ครับ เราจะได้ไม่ต้องนอนพักผ่อนไง เพราะว่าถ้าเรานอนระหว่างวันอย่างเงี้ย มันจะเป็นการ nap นะครับ มันไม่ใช่การไอ้นี่นะ นอนหลับเลยอะ เราจะไม่สามารถนอนเลยได้ทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บอาหารไว้กินระหว่างวันด้วย โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เรามีเงินใช้แล้ว แล้วก็บ้านที่ปรับปรุงใหม่แต่เหมือนเดิม <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยเนาะ มันอาจจะทำให้หลังคาไม่รั่วนั่นแหละครับ เราก็สามารถนอนในบ้านได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคราวนี้ สุดยอดมาก วันนี้สวยงาม เราสามารถปรับปรุงบ้านได้แล้ว แล้วก็มีของที่ mayor ให้มาใหม่ การทำปุ๋ยนั่นเอง โอเค พร้อมนอน ดู stat วันนี้ก่อนนะชึบ ฮิ ทำหน้าทำตาหนูอะ สวย นี่ไงเลเวลสองแล้วเห็นปะ แต่กว่าจะขึ้นเลเวลสามมาสี่ร้อยอย่างเยอะ เราต้องปลูกกันเยอะครับ นี่ไง แล้วก็เอา item มาไปขายเยอะๆ เราถึงจะสามารถที่จะทำไอ้ เอ็กซ์ พี พวกนี้ได้เยอะ โดยการขายนั่นเอง โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ Ooblets part นี้ เฮ้ย friendship ก็ได้เหรอ ได้ สิบ เอ็กซ์ พี ด้วยนะ ถ้าเป็นเล่นไป part หน้าเราไปเริ่มทำภารกิจใหม่กันครับ ที่เขาได้รับมาจาก mayor นั่นเอง วันนี้ไปแล้วครับผม ให้อามานี่ของผมนอนก่อนนะ น่าจะเหนื่อยเลยทีเดียววันนี้ สุดยอดมากอะ